สวัสดีค่ะท่านผู้ชม นกกับน้อง Cooper จากเท็กซัสนะคะ เช้าวันนี้ 9:30 น.ที่เท็กซัส แต่แทบจะไม่มีแสงแดดให้เห็นเลยค่ะ ที่นี่มีหมอกปกคลุมหนาตลอดทั้งวัน จากพยากรณ์อากาศจะมีหิมะตกภายในวันนี้ค่ะ นกก็จะไม่พลาดโอกาสดีๆนี้ พาน้อง Cooper ออกไปเปลี่ยนอิริยาบถบ้าง น้อง Cooper เป็นน้องหมาชิสุแสนรู้และก็แสนรักแม่มากๆ เขาจะคอยนั่งเหม่อมองอยู่บริเวณริมหน้าต่างและก็ประตู เหมือนจะสื่อสารให้นกรู้ว่า เขาอยากออกไปข้างนอกหนักมาก ถึงแม้อากาศข้างนอกจะหนาวเหน็บ นกก็ไม่สามารถเพิกเฉยหัวใจ และความรู้สึกเล็กๆของเขาได้ค่ะ ตอนนี้เราเดินอยู่ในบริเวณสนามกอล์ฟค่ะ ไอหมอกหนาจนเราสัมผัสได้ถึงละอองน้ำในอากาศค่ะ ซึ่งจากประสบการณ์ที่นกอยู่ในเท็กซัส 8 ปี บอกให้รู้ว่าความชื้นขนาดนี้หิมะตกหนักแน่นอนค่ะ ทันทีที่สวมเสื้อกันหนาวและก็ถือสายจูง น้อง Cooper ก็แสดงความดีใจเป็นอย่างมาก นกจะปล่อยให้เขาเดินวิ่งตามแต่ที่เขาอยากจะทำ แต่ก็จะคอยดูเขาห่างๆค่ะ เพราะจะมีสัตว์ประเภทแรคคูนและก็สกังค์เป็นสัตว์ประเภทแมวที่สามารถจู่โจม และฉีดสเปรย์กลิ่นเหม็นใส่เขาได้ตลอดเวลาค่ะ และในสนามกอล์ฟแห่งนี้ นอกจากแรคคูน สกังค์จะมีกระต่ายสายพันธุ์ jackrabbit เป็นกระต่ายตัวเล็กและวิ่งเร็วมากๆค่ะ ซึ่งน้อง Cooper ก็อาจจะวิ่งตาม jackrabbit ไปจนเราไม่สามารถตามทันได้นะคะ ตอนนี้นกปล่อยสายจูงค่ะ น้อง Cooper ก็วิ่งเล่นอย่างมีอิสระเสรี ดูเขาจะมีความสุขมากจนทำให้นกยิ้มได้ค่ะ ในขณะเดียวกันเราก็ต้องคอยมองดูที่ต้นไม้ด้วยนะคะ ว่ามีแรคคูนหรือว่าสกังค์ที่อาศัยอยู่บนโพรงของต้นไม้นะคะ ที่จะคอยจู่โจมน้อง Cooper ค่ะ ถ้าหากน้อง Cooper โดนสกังค์ฉีดสเปรย์ใส่ ก็จะเหม็นไปประมาณ 3 วัน 8 วันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งนกต้องใช้น้ำยาสำหรับฟอกกลิ่นสกังค์เท่านั้นนะคะ ถึงจะช่วยได้ค่ะ จากบรรยากาศที่อยู่เบื้องหน้า หมอกหนาจนเรียกว่าละอองฝนก็ว่าได้ค่ะ ทำให้พื้นหญ้าเปียกชุ่ม และกิ่งไม้ก็เปียกอาบตามต้นเลยนะคะ ตอนนี้น้อง Cooper ก็จะเริ่มเปียกเฉอะแฉะแล้วค่ะ แต่น้อง Cooper ก็ยังคงวิ่งเล่นอย่างสนุกสนานค่ะ ส่วนนกตอนนี้อาการกำลังแย่ค่ะ หายใจติดขัด เพราะว่าถ้าเราสูดอากาศที่มีละอองน้ำมากๆ ก็จะทำให้ความชื้นในปอดเรามาก เราก็สามารถเป็นหวัดได้ทันทีเลยนะคะ ตอนนี้น้ำมูกเริ่มไหลตลอดเวลาแล้วค่ะ สิ่งที่พอจะช่วยได้ก็คือผ้าพันคอค่ะ นกก็จะมาปิดไว้ที่จมูกในระหว่างที่เราเดินทางกลับไปบ้านนะคะ หมอกลงหนามากๆเลยค่ะ แล้วก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ เราสามารถมองเห็นประมาณระยะ 100 เมตรเท่านั้นนะคะ ในช่วงฤดูหนาวในอเมริกา น้องหมาต้องการการดูแลเป็นพิเศษนะคะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งในหน้าที่ที่เราควรกระทำ ได้พาเขาออกไปข้างนอกในทุกๆวันค่ะ เพื่อให้น้องหมาของเรามีความสุข มีสุขภาพดีและอยู่กับเราไปนานๆค่ะ ตอนนี้น้อง Cooper มีความสุขแล้ว ก่อนเข้าบ้านวันนี้นกก็ต้องพาน้อง Cooper ไปล้างเท้าก่อนนะคะ เพราะว่ามีขี้โคลนนะคะ ติดอยู่ที่เท้า Cooper ทั้ง4ขาเลยค่ะ ก่อนจากกันวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามค่ะ
ชอบ Cooper รัก Cooper อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะครับ